กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่น้องเชออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ พบพ้อกันมื้อนี้อยู่เฮือนบุญเนาะพี่น้องเอ้ย พอดีว่าเฮือนญาตินี่มีงานบุญเนาะงานบุญแจกของประตูประตูเฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยพาตาดำเพิ่นมาซอยเวียกงานบุญมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็ ประมาณสิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ยเพิ่นเริ่ม ใกล้สิย่อข้าวย่อน้ำแล้วเนาะทางเฮาก็กำลังกะเกียม เอาผักเอาหญ้าเอาข้าวใส่ถุงพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ทางป่าเฮาก็มา มาซอยเวียกงานบุญเพิ่นเนาะ กำลัง ป้าหันหน้ามาแน่ทางนะ <laughs> โดย โดยกำลังซอยกันใส่ เอาข้าวใส่ถุงพี่น้องเอ้ยทางป้านี่ก็ใส่ผักเนาะ โดยเจ้า โดยสบายดีลูก สบายดีโดยมากับตาดำไอเตอร์มานี่เนาะ โดยเอาน้องเด้อเจ้าเด้อไอ้รัดซอยเวียกเพิ่นเด้อ โดยอ้าวเต้าหน่อยจะสะ ตาดำก็มีแต่อันอยากไปซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีว่ามีเครื่องของขายเนาะเนี่ย อากาศก็สีร้อนคือเก่าเด้อมื้อนี้เนาะ ตอนเที่ยงซ้ำเซ้ยสิบเอ็ดโมงเลย ป้าสายแมงช่วยซอยเวียกซอยงานเพิ่นกันเนาะซอยกันเฮ็ดพี่น้องเลยน่ะ คนละไม้คนละมือเนาะก็แล้วไว้ พอดีใกล้สิทางยาคูเพิ่นใกล้สิมาเลยเนาะ แต่เพิ่นก็สันเข้าเพลพอดี นะน้องเชออยู่ในไมเตอร์ถ่ายแล้วลูกเด้อเดี๋ยวแม่ไปเบิ่งทางครัวเพิ่นก่อนเนาะเชออยู่ในไมเตอร์ถ่ายแล้วอ่ะเนี่ย จ้าได้ไหมลูก จ้า โดยป้าให้เบิ่งเลยเด้อ โดยแวะมาเบิ่งทางครัวเพิ่นก่อนพี่น้องเลย เพิ่นเฮ็ดหยังทางนี้ป้าป้าจ้อย เจ้ามาตอนไหนโดยเพราะว่าเจ้าบ่ได้อยู่นี่เด้
อยู่นี่ได้
มาเฮิงไปได
มาแต่เฮิงเติบเลย
เอามาแต่เฮิงคือบ่เห็นซะดอก
อยู่ไหน
ตำหุ่งบ่ อ๋อมาเบิ่งป้าตาเพิ่นตำหุ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ไอ้อ้วนมาแล้วบ่ อืม แซ่บนัวแล้วบ่ <laughs> ทางครัวเฮากำลังตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินก็เชียวฮะ
ยาคู่เพิ่นก็มาแล้วเนาะ
หน่อยนั่งกันนะเพื่อน
เครื่องเส้นเฮาอืมเต็มกะมัง
มาเนี่ยเขาก็อยู่เลยเด้แม่เพิ่นว่าหมูพักพวกเพิ่น มาเนี่ยเขาอยู่เลย เอาเดี๋ยวค่อยดูดีกว่า แต่
อืมตัวตัวพี่น้องเอ้ย
ซีมบ่แม่น้องเซอร์ซีมบ่
บ่แล้ว ซิมสองคนแหละคือสิแซ่บเลยซิม
ว่าต้องสามแล้วมันจังผ่าน
ซิมลายเดียวเดียวมันสิลายปาก
ต้องสามแล้วมันจังผ่าน
สามไม่ครัวดิ
แม่น
อ๋อ
แต่ปลากระป๋องก็ยังสามไม่ครัวเนาะ
เนาะ
เออ
ปลาแดกเพิ่นหอมถ้วยๆ
จากแม่ครัวนี่ ให้ป้าจอยก็ได้
จักแม่ครัวสองแม่ครัวพ่อเพิ่นให้แม่เชื่อซิมน้ำนะป้าจอย
บ่สามได้ป้าจอยนะ
อ่ะป้าจอยซิมอ่ะ
เอาสั่นแท้นะ สั่นบ่สั่นเอาว่านะ
เพื่อใส่เส้นอย่างเนาะ เป็นจังได
แซ่บอยู่
<laughs> ส่งสิเพชรซ้ำ
ชมอ่อนบ่ เดี๋ยวเนาะ อ่อน เออชมอ่อนอยู่แต่ว่าพอดีแล้ว
ใส่ส้มอีกดิ อ้าวมักนาวเพิ่นเบิดบาดนี่เนาะ
ไม่ได้ถามเราเห็น
อืม
จะบ่รู้ได้ค่ะมันอยู่ มา
เทศได้พี่น้องเลยเนาะ
พ่ออย่างใส่น้ำมีเด้อ
พอพอยังก็ใส่เด้อค่ะ
ปลาเล็กอะเอาปลาเด็กก็ใส่ปลาเด็กอีกเลย
อ่าน
นี่นะปลาเด็ก
ใส่อีกดิ
เดี๋ยวก่อนก็ได้บ่ได้บ่ท่านก่อน
เนาะแล้วจะเพิ่มมาดิ
ปลาลงกันใส่ แม่ บัตรบัตรสิปรุงบัตรสิเอาออกเนาะ ได้ใส่อีก
อืมกระปู จองเด้อ <laughs> จองเด้อกระปูนะ
จอยซื้อมากับสองตูนะ
อืมผู้ใดผู้ใดเต็งกระปุกขนาดใส่สัตว์ตัวนะ อ๋อ
มันอ้าบุใส่ก็ได้ มันเด็ดเอาเนี่ย
เออเพิ่นเฮ็ดเอา มันบ่เป็นติ
จอยชื่อเอาตัวนั่น
อืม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  จะไปตลาดมาบ่
ไปแต่เมื่อวานนี่
เอ
แต่ลุงบุญอยู่มื้อนี้บ่ได้ไป
อ มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะมีคนพาไปมื้อนี้เนาะ
แม่นแต่แม่อ้วนเพิ่นไปแล้วแม่อ้วน
เพิ่นแหละ ไม่โอนไปบ่มื้อนี้
ไปแล้ว
เออพอจัง
ไปเฮ็ดแขวดอกแขวรุด
เอ้า โอ้ย มาเกี่ยวนางวะ
จำมือมีดอกแขวรุดแล้วเพิ่น
มาเกี่ยวนางเด้อบอกบอกไปโอนมาเกี่ยวนางเข้ม ดอกแก้วเพิ่นรุดว่ะเนาะ
โดย
ไปกับแม่ก็บิวบ่เห็นไปบิวอยู่นำประตู
แม่น
เออพ่อจังบ่เห็นกายมาอยู่
ไปเบิด จุ่มเขาป้าก็ไปขี่รถไถไป
ป้าบัววะนะ
แม่น
เออ
ของเตรียมงานตู้ได้แม่น
ไปหลายคนอีดีสิเนาะ
หลายคนอยู่
เออซื้อของเตรียมบ่ใกล้เลยเนาะ
แม่น
ขาดแต่เช้าเช้าเหรอทางน่ะ
ได้เลยเด้อ ขาแต่ช่างเด้อ
อืม
เศร้าเลยบ่
เช้าเลยบ่ <laughs> เพิ่นยังเทศอยู่เนาะเดี๋ยวเตรียมตัวโดย
เทศแล้ว เพิ่นเทศแล้ว
ถ้าเพิ่นเทศแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็จะได้เตรียมตัวทางแม่ครัวนี่เนาะ ใส่อีกบ่ป้าจอย
ไป
ใส่เบิดเลยบ่ ใส่เบิดโลดติ พอดีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้ารอเพิ่นเทศแล้วแล้วก็เฮาก็เตรียมตัวทางครัวนี่ก็ยกข้าวยกน้ำไปให้แขกคนเพิ่นเนาะ
มื้อนี้บ่แม่นฝีมือไม่อ้วนนะบ่นี่ฝีมือผสมผสาน
เนาะไม่โอ้ย ผสมผสานบ่แน่ได้อาจสิแซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย
ผสมผสาน
แซ่บอยู่ดอกเนาะ อ่ะ มาเบิ่งทางเพิ่นเฮ็ดลาบก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางยาคูเพิ่นก็เทศแล้วแหละเนาะ อ๋อกำลังปรุงพี่น้องเอ้ย เอ้ยสายเป็นแม่ครัวบ่เอ้ยสาย <laughs> ผู้กำกับบ่ <laughs> โดยกำลังเตรียมถ้วยเตรียมบ่วงพี่น้องเลยเนาะ อืมสองกับสามบักใหญ่
ฮ้อนหลาย
ฮ้อนเนาะอบอ้าวไว้ดี
จะได้เข้มนะ
สลายเข้มหลายสหน่อยเข้มหน่อยปะจอย <laughs>
จะได้เข้มหลาย แม่ตัวไปถ่ายทางไหนพี่น้องน้องทอน
อืม
ตัวบ่มาถ่ายอยู่นี่คือเพิ่น
กำลังสิอะไร สั่ว
เซอร์กับมา
โดยสบายดีป้าจอย <laughs> มาในเช้าบ่เห็นป้าจอยว่าอยู่ลี่อยู่ในครัวพี่
ป้าจอยอยู่แต่ครัวพี่ได้
เห็ดข่อยบัดอยู่ทางบอนเพิ่นนึ่งข้าว บ่เห็น
มาปิ้งซีนเพิ่นอยู่นี่บ่ได้ไปเลย
อืม นี่แหละเนาะ เสียดายฮ้อนท้องนะตอนเว้นซ้ำเนาะ
แม่น
ตอนเว้นฮ้อนแดดซ้ำ
ก้อยนางใส่น้อยเดียวกินนี่ยังเค็ดแม่งยัง
ทางนี้ก็เป็นหม้อแกงเนาะอ๋อหม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
อ้าวหมกใหญ่หมกเก่ง
หม้อเนาะ หม้อแกงตัวนี้ อ่าทางลาบเพิ่นน่ะ โอ้ อ๋อข้าวคั่วมาพริกยุมใช่เลยพี่น้องเอ้ย แม่ครัวพ่อครัวเพิ่นเฮ็ด
ใส่ถุง
เนาะโหยโหยได้รุ่นแบบกำพึกใส่พึกใส่เลยเลยนี่นะ อ้าวเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดแล้วซะเนาะเห็นเงียบๆไปเมื่อกี้นี่แม่ชื่อว่าแล้ว พอดีแล้วซะเฮ็ดแล้วนี่เนาะ
แม่นพอดี
อืม
พอดีเฮ็ดแล้วแล้วก็สิย่อไปเลย
โดยแม่นแหละ สัวสัวเนาะ เอิ้นว่าสัวลาบ <laughs> ลาบสัว <laughs> เป็นไรป้าจ้อยทางตำบักหุ่งยังไม่ได้คลุกบ่ เออ ถ้ารอนะเนาะรอให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยว มันสิคายเครื่อง พอครัวกับแม่ครัวแบ่งคนละกะมังเลยเนาะคนละสูตรสูตรไผสูตรมันพะนะ
ใส่สูตรมัน
เดี๋ยวสิถ้ารอซิมเนาะเขาสูตรของผู้ชายหรือสูตรของผู้หญิงผ่านนะนะ
ได้ว่าของใครเป็นของใครบัดนี้
เนาะ <laughs> เขาก็ตักชิมอยู่นี่แหละ
เอามาเลยสิบ่แบบเก่าเลย
เนาะซิมอยู่กับซ้ำนี่แหละ <laughs> เออ แม่น เห็นแบบนี้ดีเนาะสูตรไผสูตรมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่สับปะจอยบ่นัวเอาเอาเป็นนัวใส่อย่างเดียว
อ๋อ มาป้าจอยให้ซิมน้ำพี่น้องเอ้ยมามาซิมอ๋อซิมเต็มถ้วยเต็มบ่วงเลยบ่ ซิมสี่ห้าคนเลยพี่น้องเอ้ยนะพี่นะ <laughs> อืม นัวแล้วอยากไปทางเพชรหน่อยนึงเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ซิมบางอย่างหารอพักลงนี่ก็เรียบร้อยเนาะโอเค เดี๋ยวถือว่า รสชาติเป็นจัดจ้าน ลาบดี ไปเบิ่งทางตำมะฮุ่งเฮาเลยเนาะ มามาพี่น้องเอ้ยเนาะแม่โอนบ่อยู่ป้าจอยโชว์ฝีมือ
อยาก
<laughs> ทำหน้าที่แทนแม่โอนบ่ดิ เรื่องส้มตำนะบ่ที่เถอะ
จองไม่สิแล้วบ่ เอาเอานั่นเอา
ส่งสิเป็นมือให้ติ
ยางใช้ถุงมือได้เลย
มาป้าจอย
ใส่ถุงมือให้มันจังค่ะ เออเอาถุงยางใช้มือเอา
บ่แสบท้องบ่ว่าป้าจอย
จัก
<laughs> พอไปไหว้มาซ่าแล้วพี่น้อง
อันนี้มันออมได้เอาเบิดเออ อาบ่ถุงมือบ่
เอาถุงมือว่าป้าจอย
ถุงมือ
ยันว่าถุงมือส่วนเลยวะ
ส่วนส่วนรถได้
ยันว่ามันแบบเออเขาเนื้อเลยเนาะ
ศพมือรุ่นใหม่
เจ้าแกจะให้มันไปแทงอันก้ามกับปูเด้อ
แม่แม่อ้วนบ่อยู่ ยากเลยพี่น้องไอ้
แม่โอนมาอยู่เลยป้าจอยทำหน้าที่แทนกับบ่ปานใด
จะกี่บ้านบ่บ้านนี่
ใส่สองใส่สองชั้นบ่ สองชั้นบ่เนาะ
แม่โอนหนีไปใส่แขวพี่น้องเอ้ยแขวรุด ดอกแขวรุด
มาตำหุ่งเด้อดอกเขียวรุดบ่
ดอกแขวรุดไปแล้วติ
เอาอีกบ่กล้ามันสิชอบกระบอก
อ่ะ
อืม
บ่สอดดอกเนาะ
ปล่อยได้เนาะ
อ่าหอมกุ้มๆไปจอย วันนี้แหละเจ้าสิสู่แม่โอนได้
อันนี้อันนี้ตามบาทเดียวเนาะ
บาทเดียวบาทอันบ่ได้คนละคกกันติ
แม่นบ่ได้คนละคก
คนหลายเนาะเดี๋ยวบ่ทันพี่น้องเอ้ย สัวเลย
หอมไหม
อืมหอมเนาะ หอมทะลุเขา
เริ่มว่าเป็นค่อย
ปัจจัยน้ำได้
คันว่าแซ่บจังบอกว่าป้าจอยติ คันบ่แซ่บเดี๋ยวบ่จักไผอยู่ในครัวผู้เฮ็ดเนาะ หลายคนบ่ได้ค่ะ
คือสิกรอบเนาะ
อืม
แดงไม่ต้องย่านเด้อแดงพริกกระชูติ
แดงมะเขือเทศน้อย
แล้ว
เฮ้ย
เจนพ่อพ่อพักนั่น
ชี้มึงรู้ป่ะนี่
เออพ่อโอเค
ป้าจอยซาวอีกจักหน่อย อืมป่นพอ
เจ็บก้อยหนังแดง
อืม เอาซิมเนี่ยแม่ครัวเพิ่นรอซิมหลายคนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ที่แม่ทำบ่พ่อจะได้ใส่ยัง
เนาะ ผมท่านได้เอาถุงมือออกนี่ติ
แม่
แต่เบิ่งจากกินนี่ก็ฟังอันนั้นได้กินนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ไหลเลยนะ
อ่ะเบิ่ง
ทำน้อยโพดกิน
เอาไหมเอาไหม <laughs> คำหน่อยพ่อไปเลย พอบ่ อาตักมาหมู
พอแล้วว่า
ทำไมน้องเจอนะ
เอาซิมกันเด้อ เอาคำใหญ่ๆว่าสตา
ใหญ่ๆเลย ได้ปะ น้องนะพอแล้ว
เช้าอย่าขาดไปแดกหน่อยนึงนะ
ใส่ปะ ป้ามันถูกใช้เครื่อง
เนาะคือว่าอย่าขาดหน่อยนึงพี่น้องเลย เพราะว่าเส้นหมูหุ้งมันหลาย ผู้สาวกับซิมน้ำได้บ่
สูตรไทยสูตรมันดี
สูตรไปสูตรมา
สูตรไม่อ้วนย่วงย่วงย่วง
สูตรไม่อ้วนนี่สายยวก
สูตรว่าจ้อยบัด
สูตรป้าจ้อยคนใส่กระซ้ำเลย
อันนี้แหละคนๆดี
คนคน แซ่บเลยแหละวันนี้เนาะ
ต้มแล้วเนาะบัดนี้
อืมพอแล้วแหละพี่น้องเลย
พอดีเลย เผ็ดได้ใจ
เพชรแมนอยู่เพชรจัดจ้านเลยพี่น้องเลยส้มตำบ่บ่เผ็ดเนี่ยมันก็ บ่แซ่บเนาะ
แย่ป้าบัด
โอเคแล้วบ่ โอเคเลยติ อ่ะเติมปลาแดกสองรอบแล้วพี่น้องเลยเนาะ
ไม่ได้โชว์ได้บัด
ฉีกรถถ้ารอเสิร์ฟอย่างเดียวมันนี่พี่น้องเลย
มันบ่อยาก
โอเคพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวให้ป้าซิมมันก่อน
ตามตอนเช้า
ป้าป้าจ้อย มาซิมก่อนแม่ครัวนะ แม่ครัวซิมก่อนพี่น้องมามา ซิมจนห้อนท้องเลยติ มามาพี่น้องเลยมาให้ตาดำซิมตำหุ่งก่อน สามเสิร์ฟข้าวให้แขกเนาะ โดยลูก โอ้ยบางนี่ ลูกก็เอามาซิม โยมาซิมนะเพิ่นให้ซิมอ่ะ ซิมก่อนเพิ่น เพิ่นให้ซิมก่อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ยป้าตาดำอยู่ในฮ้อนเลยดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวทางนี้ก็จกข้าวได้เรียบร้อยเลยเนาะ อ๋อต้องจกตรงนี้ เต็มถ้วย ซิมไหมลูกไปได้ ฝีมือป้าจอยได้เหรอ อยู่หันได้อยู่หันได้ อยู่หันตกค่ะ น้ำแข็งคนก็มาส่งอีกแล้วซ้ำซีกินนะน้ำแข็งนี่เนาะอากาศร้อนพี่น้องเลย โอ้เนาะ พอดีทางอันยาคูเพิ่นเทศแล้วเฮาก็เตรียมย่อข้าวย่อน้ำพี่น้องเลยเนาะแมงเชื่อก็ขอตัวจบคลิปแล้วเนาะเพราะว่ารอ เดี๋ยวอันลองท้องก่อนเนาะเพอแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
อยากกินอยากกิน
อยากกินก็กินลูกมันเผ็ดได้ลูก
เบิ่งกันชิมเบิ่งให้
ซิมดูป้าจอย ป้าจอยสั่วได้สั่วเอาบ่ได้ตำ
บ่ได้บ่ได้ตำหุ่ง
แบบว่าสั่วใส่กระมังใหญ่เลย โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาก็จะเตรียมตัว เอ่อย่อเข่าย่อน้ำเนาะเนี่ยพอดีทางเพิ่นเทศแล้วพอดีพี่น้องเอ้ย แมงเสือก็ขอโตไปซอยพี่ซอยน้องเพิ่นยกเข่ายกน้ำเนาะ แล้วก็ขอห้องท้องก่อนพี่น้องเอ้ยเนี่ย <laughs> กับส้มตำทางลาบเพิ่นก็ยังกำลังซุบอยู่ โดยป้าสบายดีกันไหม โดยสบายดีโอเคเนาะแม่พี่น้องอ่าทางยาคูเพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะ เป็นอะไรแซ่บป่ะ ป้าแซ่บแซ่บลองเชื่อว่าแซ่บโดยโดยอยู่แดดได้ลูกยับกระโฮมนะ ยกโป้ยกโป้ให้ป้าจอยนะ โดยโดยเนาะพบพ่อกับแมงเซอร์คลิปหน้าให้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้แมงเซอร์ไปแล้วสบายดีเด้อ ป้าก็แซ่บจนลืมสบายดี <laughs> เลยไปแล้วเด้อแม่พี่น้องเนาะ
ก็สำเร็จแล้วพี่น้องเนาะ